ทิศในฮวงจุ้ยไม่ใช่เรื่องโชค แต่คือเรื่องแสง ลม ความร้อน และจังหวะชีวิต ในอดีตฮวงจุ้ยไม่มีเข็มทิศดิจิตอล ไม่มีแอร์ ไม่มีไฟฟ้า สิ่งที่เขาสังเกตคือ ห้องไหนร้อน ห้องไหนเย็น ห้องไหนสว่างตอนเช้า ห้องไหนมืดทั้งวัน ห้องไหนมีลมผ่าน ห้องไหนอับ และเขาเรียกผลลัพธ์เหล่านี้ว่าพลังของทิศ วิทยาศาสตร์ปัจจุบันอธิบายสิ่งเดียวกันด้วยคำว่าแสงอาทิตย์ อุณหภูมิ การระบายอากาศ Circadian Rhythm นาฬิกาชีวิต ทิศยอดนิยมในฮวงจุ้ยสำหรับห้องทำงาน ทิศตะวันออก East ฮวงจุ้ยบอกว่าทิศแห่งการเริ่มต้นเหมาะกับการเรียนรู้ การเติบโต การทำงาน วิทยาศาสตร์อธิบายว่าได้แสงเช้า แสงเช้าช่วยปรับนาฬิกาชีวิตทำให้สมองตื่นตัวเป็นธรรมชาติ ลดอาการง่วงช่วงสาย สิ่งที่ควรสังเกต ห้องนี้สว่างตอนเช้าไหม คุณเริ่มงานได้ง่ายไหม สมองตื่นเองโดยไม่ต้องพึ่งกาแฟมาก ไม่ใช่เพราะทิศดี แต่เพราะแสงเช้าช่วยตั้งจังหวะสมอง ทิศใต้ South ฮวงจุ้ยบอกว่าทิศพลังแรง เหมาะกับงานที่ต้องการชื่อเสียงความสำเร็จ วิทยาศาสตร์อธิบายว่ารับแสงแรงช่วงกลางวัน อุณหภูมิสูงกว่า แสงแรงช่วยกระตุ้นสมอง แต่ถ้ามากเกินทำให้เหนื่อยง่าย สิ่งที่ควรสังเกต ห้องร้อนตอนบ่ายไหม แสงจ้าแสบตาไหม คุณล้าเร็วไหมช่วงบ่าย ทิศนี้ดีสำหรับบางคน และแย่สำหรับบางคน ขึ้นกับว่าคุณทนความร้อนได้แค่ไหน ทิศเหนือ North ฮวงจุ้ยบอกว่าทิศนิ่งเหมาะกับสมาธิ งานคิด งานวิเคราะห์ วิทยาศาสตร์อธิบายว่าแสงอ้อมไม่แรง อุณหภูมิค่อนข้างคงที่ สมองไม่ถูกรบกวนด้วยแสงจัด สิ่งที่ควรสังเกต ห้องนี้แสงพอไหม คุณง่วงง่ายไหม สมองนิ่งหรือเฉื่อย ห้องนี้เหมาะกับงานลึก แต่ไม่เหมาะกับคนที่ง่วงง่าย ทิศตะวันตก West ฮวงจุ้ยบอกว่า ทิศพลังอ่อนตอนเช้า แต่แรงตอนเย็น ไม่เหมาะกับการเริ่มงานเช้า วิทยาศาสตร์อธิบายว่า แดดบ่ายแรง ร้อนช่วงเย็น แสงเย็นรบกวนการพักผ่อนตอนค่ำ สิ่งที่ควรสังเกต บ่ายๆห้องร้อนเกินไหม เย็นแล้วยังรู้สึกตื่นเกินไปไหม เลิกงานแล้วยังไม่ง่วงหรือเปล่า ไม่ใช่ทิศไม่ดี แต่คือจังหวะแสงไม่เหมาะกับบางคน ทิศที่ดีในฮวงจุ้ยคือทิศที่ทำให้สมองคุณทำงานได้ดีที่สุด ไม่ใช่ทิศที่ตำราบอกว่าดี วิทยาศาสตร์สนใจสี่อย่างมากกว่าทิศ แสง สว่างพอดีไหม เวลาไหนสว่าง ความร้อน ร้อนหรือเย็นเกินไหม ลมและอากาศ อับหรือถ่ายเท เสียงและสิ่งรบกวน ถ้าสี่อย่างนี้ดี ต่อให้ทิศไม่ตรงตำรา สมองก็ยังทำงานได้ดี อี พี หน้าจะมาพูดถึงอยู่ทิศที่ไม่ดีควรทำยังไง ไม่ทุบ ไม่รื้อ ไม่ซื้อ